ยูตะจะสามารถเอาชนะสุคุนะได้ไหมใครแข็งแกร่งกว่ากันในตอนนี้จะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูในเนื้อหาคลิปกันเลยดีกว่าครับเอาละครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง9298 Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำเกี่ยวกับตัวของโอโคสึยูตะแล้วก็สุคุนะนะครับว่าถ้าเขาทั้งสองคนได้สู้กันแล้วเนี่ยใครจะชนะหรือใครจะแพ้นะครับเรียกได้ว่าวัดกันปอนต่อปอนพลังต่อพลังกันเลยดีกว่านะครับผมซึ่งจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวกดไลค์ Subscribe กดแชร์แล้วเดี๋ยวไปเริ่มกันได้เลยก่อนอื่นขอฝากแฟนเพจ Facebook ไว้ด้วยนะครับผมก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่าต้องบอกก่อนว่าสถานการณ์ณปัจจุบันนะครับผมของสุคุนะเนี่ยคืออยู่ในอาณานิคมเซนไดนะครับผมซึ่งเป็นอาณานิคมเดียวกับตัวของยูตะแล้วก็ทางด้านตัวของอิชิโกริริวใช่ไหมแล้วก็อุโระด้วยนะครับผมซึ่งเราจะเห็นว่าทางด้านริวแล้วก็อุโระเนี่ยพอรู้ว่าสุคุนะมาเนี่ยเรียกได้ว่าสถานกันหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวอูโระนี่ถึงกับหนีไปเลยส่วนริวนี่เรียกได้ว่าเผชิญหน้าสุคุนะก็โดนเล่นไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยซึ่งทั้งสองคนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าอยู่ในระดับที่ยูตะเนี่ยเอาชนะได้ยากมากนะครับกว่าจะเอาชนะได้เนี่ยเรียกได้ว่าหอบแฮกแฮกกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีโอกาสสูงที่ทั้งตัวยูตะแล้วก็สุคุนะเนี่ยจะมีโอกาสได้ปะทะกันนะครับเพราะว่าอาณานิคมเนี่ยอยู่ในเขตเดียวกันนั่นเองและรวมถึงตอนนี้เนี่ยสุคุนะสู้กับตัวของโยโรสุใช่ไหมถ้าสู้เสร็จเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเจอยูตะเลยหรือเปล่าเราเลยมาทำคลิปนี้ก่อนเลยนะครับผมซึ่งเราจะเริ่มต้นด้วยความแข็งแกร่งของยูตะในปัจจุบันนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าในอดีตเนี่ยยูตะเรียกได้ว่าเป็นผู้ใช้คุณไสยมือใหม่ก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่าเขาเพิ่งเข้ามาเรียนเหมือนตัวยูจิใช่ไหมก็ยังไม่รู้วิธีการควบคุมพลังงานคำสาปนะครับผมแต่ก็เรียกได้ว่ามีโอริโมโตะริกะนะครับที่เวลาผ่านไปเนี่ยถูกขนานนามว่าเป็นราชินีแห่งคำสาปเลยนะครับผมแล้วก็เป็นที่ทราบกันดีว่าพอระยะเวลาไม่นานเนี่ยยูตะก็สามารถควบคุมพลังงานคำสาปนะครับแล้วก็ใช้วิชาได้อย่างดีนะครับผมรวมถึงเขาเนี่ยประสบความสำเร็จในการขึ้นเป็นระดับพิเศษที่อายุน้อยที่สุดใน4คนด้วยนะครับซึ่งหลายคนน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วแหละแล้วก็จะรู้กันดีว่าตัวของยูตะเนี่ยเป็นแบบว่าที่ถนัดเลยนั่นก็คือการเรียกลิกะออกมาช่วยนะครับผมถึงแม้ว่าตัวลิกะจริงๆเลยนะที่เป็นแบบว่าเพื่อนเขาในวัยเด็กหรือว่าแฟนก็ได้นะครับผมจะถูกปัดเป่าหรือว่าจะถูกปลดคำสาปไปแล้วนะครับตั้งแต่ในภาคศูนย์เนี่ยแต่ตัวของลิกะเนี่ยยังคงทิ้งนะครับผมเจตนารมณ์ที่ยังรักตัวของยูตะอยู่นะครับนั่นก็คือวิญญาณคำสาปลิกะในปัจจุบันซึ่งเอาความจริงในประเด็นของลิกะเนี่ยหลายคนก็อาจจะยังคงงงๆอยู่นะครับผมว่าเฮ้ยสรุปแล้วเนี่ยมันคนเดียวกันหรือเปล่าต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือมันเป็นแบบยังไงอะลิกะในสมัยอดีตเนี่ยมันจะเป็นลิกะที่มีวิญญาณของโอริโมโตะลิกะอยู่จริงๆนะครับแต่ลิกะในปัจจุบันเนี่ยคือมีแค่เจตจำนงของตัวโอริโมโตะลิกะที่รักยูตะเนี่ยหลงเหลือไว้นะครับผมซึ่งถ้าจะพูดง่ายๆคือลิกะในปัจจุบันเนี่ยก็คือพลังงานคำสาปของโอโคสึยูตะล้วนๆเลยนะตามความเข้าใจของผมที่จะ สื่อให้พี่ๆได้รับรู้นะครับเพราะว่าพี่ๆเพื่อนน้องๆบางคนเนี่ยอาจจะงงเกี่ยวกับตัวของลิกะอยู่ก็ได้นะครับพอพูดถึงตัวของลิกะแล้วนะครับเราก็จะรู้ว่าการที่ตัวของโอคุสึยูตะเนี่ยใช้ลิกะออกมาเนี่ยก็จะมาร่วมสู้ใช่ไหมแล้วก็จะมาร่วมแบบว่าเหมือนแบบ2รุม1อ่ะแต่ถ้าลิกะไม่ได้ออกมาแบบว่าทั้งตัวหรือว่าปรากฏร่างออกมาแบบสมบูรณ์เนี่ยก็เรียกได้ว่าแค่มาช่วยยูตะสู้เท่านั้นนะครับผมแต่ถ้าตัวของยูตะมีการเชื่อมต่อกับลิกะโดยการสวมแหวนนะครับซึ่งนั่นแหละมันคือการที่เรียกตัวของลิกะเนี่ยปรากฏตัวออกมาแบบร่างสมบูรณ์นะครับซึ่งถ้ายูตะทำร่างสมบูรณ์ของลิกะให้ออกมาได้นั้นนะครับก็จะช่วยได้หลายอย่างมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ไสยเวทนะครับยูตะก็สามารถเอาออกมาจากตัวของลิกะได้นะครับแล้วก็เติมพลังงานคำสาปนะครับเลียนแบบเทคนิคคำสาปของศัตรูนะครับอย่างไรก็ตามนะครับลิกะในร่างสมบูรณ์นี้เนี่ยจะมีเวลาอยู่5นาทีนะครับผมคือเป็นเวลาที่จำกัดของการเรียกออกมาแบบสมบูรณ์โดยการเชื่อมต่อผ่านแหวนนั่นเองนะครับผมนี่คือพลังของยูตะทั้งหมดนะครับในเรื่องของพลังงานคำสาปเนี่ยเพื่อนๆรู้ดีอยู่แล้วว่าเป็นพลังงานคำสาปที่ไร้ก้นบึ้งนะครับเขาก็เอามาเสริมในเรื่องของความเร็วนะครับความแข็งแกร่งของร่างกายแล้วก็ความทนทานของร่างกายนะครับรวมถึงด้วยพลังงานคำสาปเยอะเนี่ยเขาสามารถปล่อยมันออกมาได้จากการฟันดาบนะครับก็เหมือนคลื่นดาบอะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยรวบให้เป็นพลังของยูตะณปัจจุบันที่เรารู้กันมาเลยซึ่งเราจะมาทางด้านตัวของสุคุนะกันบ้างนะครับพลังในปัจจุบันของสุคุนะนะครับผมหลังจากที่ได้มาสถิตอยู่ในร่างเมกุมิอาบน้ำอะไรเรียบร้อยนะครับตัวหอมฉุยออกมาแล้วเนี่ยก็คือเดิมทีสุคุนะเนี่ยก็มีพลังในการแล่นะครับผมหรือว่าไคแล้วก็ฮาจินั่นเองนะครับผมจะเรียกแบบนี้ก็แล้วกันนะครับแต่พอมาอยู่ในร่างเมกุมิเนี่ยสุคุนะเองเนี่ยก็จะมีทั้งเทคนิค10เงาเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับรวมถึงไอกระถาไฟที่เขาใช้กับตัวของโจโกะด้วยนะครับผมซึ่งนี่คือพลังของสุคุนะนะครับในปัจจุบันทั้งหมดเลยนะที่เราเนี่ยได้เห็นมานะครับซึ่งเพิ่มเติมสุคุนะให้อีกหน่อยนึงก็แล้วกันนะครับก็จะมีอิสระมากขึ้นนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเมกุมิมายั้งไว้บ้างนะครับพอผ่านพิธีการอาบน้ำมาเสร็จเนี่ยเรียกได้ว่าเมกุมิเนี่ยยั้งไม่อยู่นะครับผมตัวของริวอิชิโกริเนี่ยถึงกับพังงาเลยนะครับผมแล้วก็ไม่หนีสุคุนะด้วยก็เลยโดนเล่นเข้าไปซะเป็นเหยื่อคนแรกนะครับประเดิมพลังของสุคุนะหลังจากอาบน้ำเลยนะครับซึ่งนี่ก็จะเป็นพลังของทั้งสองคนนะปัจจุบันที่เราได้เห็นกันมาซึ่งแน่นอนนะครับกลับมาที่ยูตะนะครับเราเนี่ยได้บอกความแข็งแกร่งนะปัจจุบันไปแล้วยูตะเนี่ยก็คือเป็นตัวละครที่แบบว่าทำให้คนอื่นเนี่ยกลัวได้เลยนะครับผมในช่วงขณะหนึ่งนะครับเพราะว่าเขามีเวลาจำกัดใช่ไหมพอเขาเรียกลิกะออกมาแบบเต็มตัวแล้วนะครับผมเราจะเห็นว่าในการต่อสู้ระหว่างยูตะแล้วก็อิชิโกริริวรวมถึงทาคาโกะอุโระด้วยเนี่ยเราจะเห็นว่ายูตะพอเรียกลิกะแบบเต็มตัวออกมาเนี่ยเขาสามารถทำให้เราเห็นได้เลยว่าไอ้ศัตรูทั้งสองคนที่เรียกได้ว่ายุคสมัยต่างกันไม่ว่าจะเป็นอุโระนะครับที่มาจากเมื่อ 1,000 ปีใช่ไหม ริวมาจาก 400 ปีเนี่ยเรียกได้ว่ายูตะเนี่ยสามารถเอา2คนนี้อยู่ได้ในช่วงระยะเวลาสั้นๆเลยนะครับผมก็คือระยะเวลาที่เขาเรียกลิกะออกมานั่นแหละคือเขาสามารถที่จะแสดงให้เราได้เห็นเลยว่าเขาเนี่ยมีพลังเหนือกว่าไอ้ผู้ใช้คุณไสยทั้ง2คนนี้อย่างสิ้นเชิงนะครับเรียกได้ว่า2รุม1นี่สบายมากขออีก2ได้ไหมเป็น4นะครับน้ำหนัก80ให้4เลยแบบนี้นะครับสำหรับยูตะซึ่งหากถ้ายูตะเนี่ยทำสิ่งนี้กับสุคุนะนะครับก็มีโอกาสที่ยูตะเนี่ยจะข่มขวัญสุคุนะได้นะครับผมแต่ยูตะก็ต้องรับรู้ด้วยว่ามันจะต้องมีการต่อสู้ที่แบบว่ารัดกุมนะครับรวดเร็วนะครับกระชับอะไรแบบนี้เพราะว่าถ้าเวลาหมดเนี่ยรับรองได้นะครับว่าทางด้านสุคุนะเนี่ยไม่ปล่อยเอาไว้เป็นพ่อแน่นอนนะครับเขาเล่นตัวของยูตะกลับอย่างสาสมใจกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งตรงนี้ต้องแยกก่อนนะครับว่ามันเป็นหมวดหมู่ที่เราจัดขึ้นมานะครับว่ายูตะเนี่ยมีความแข็งแกร่งที่ยังสามารถเอาชนะสุคุนะได้แต่เป็นเวลาจำกัดนะครับซึ่งเราจะกลับมาในด้านของสุคุนะหรือว่าความแข็งแกร่งที่ไม่ต้องพูดว่าถ้าหากไม่ได้มีเทคนิค10เงาของเมกุมิเนี่ยเขาก็ยังคงแข็งแกร่งอยู่นะครับอย่างที่เรารู้กันดีเลยนะครับในแง่ของสติความแข็งแกร่งของสุคุนะเนี่ยเรียกได้ว่ามีเล่ห์เหลี่ยมมากนะครับผมกับคู่ต่อสู้ที่มีระดับเหมือนกับยูตะนะครับผมซึ่งคู่ต่อสู้ระดับยูตะเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วนะครับอย่างตัวของริวนี่ก็โดนสุคุนะนะครับเฉือนได้แบบง่ายดายนะครับโดยที่ไม่ใช้เทคนิค10เงาเลยด้วยซ้ำนะครับบวกกับมังงะตอนล่าสุดที่ได้มีการหลุดออกมานะครับที่เราทำอัปเดตไปสุคุนะเนี่ยจงใจใช้เทคนิค10เงานี้กับตัวของซึมิกินะครับหรือว่าตัวของโยโรสุอยู่ณตอนนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าหลังจากนี้เนี่ยก็น่าจะมีการเอามาเสริมได้แล้วนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยเขาจะไม่ใช้คนอื่นเลยยกเว้นทางด้านตัวของซึมิกิที่เขาพูดถึงใช่ไหมซึ่งก็อย่างที่เราเห็นนะครับว่าถ้าเขาเอามารวมในการสู้กับยูตะเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่าตอนที่เขาเรียกนูเอะออกมาเนี่ยขนาดมันก็ใหญ่กว่ามิกุมิหลายเท่านะครับเวลาเนี่ยก็ใช้ได้นานกว่ามิกุมิด้วยนะครับผมซึ่งไม่ต้องพูดถึงเทคนิคการเฉือนของเขาเลยนะครับผมหรือว่าไคกับฮาจินะครับซึ่งมันอันตรายถึงชีวิตอยู่แล้วนะครับไอเทคนิคดั้งเดิมของสุคุนะนะครับแม้แต่ตัวของริวเองเนี่ยก็ไม่พ้นนะครับผมและเหนือกว่าอย่างชัดเจนนะครับสุคุนะเอาชนะได้อย่างง่ายดายนะครับผมซึ่งตัวของสุคุนะเองเนี่ยเรียกได้ว่าอยู่ในระดับที่นักสู้อย่างอุโระนะครับผมคนที่เคยสู้กับยูตะเนี่ยถึงกับพูดกับยูตะเลยนะครับว่ายูตะเนี่ยก็ยังมีขีดจำกัดนะแต่เขาเนี่ยเคยเห็นคนที่มันแบบว่าทะลุขีดจำกัดมาแล้วนะครับผมเขาไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันกับผู้ใช้คุณไสยนะครับหรือว่าวิญญาณคำสาประดับพิเศษเลยด้วยซ้ำนะครับเขาเนี่ยอยู่ในระดับภัยพิบัติเลยนะครับผมนั่นก็คือสุคุนะนั่นเอง ซึ่งมันก็เลยทำให้เราเนี่ยรู้ได้ในทันทีเลยนะครับว่าตัวของสุคุนะเนี่ยสามารถเอาชนะยูตะได้แบบง่ายดายสบายบืออยู่แล้วนะครับแต่แฟนๆยูตะอย่าเพิ่งเป็นกังวลนะครับด้วยความที่ว่าตัวของยูตะเนี่ยก็ยังมีโอกาสชนะสุคุนะได้ หากเขาเนี่ยเลียนแบบความสามารถนะครับของมโหรากานั่นเอง แน่นอนนะครับว่าเทคนิคคำสาปของยูตะเนี่ยคือเลียนแบบนะครับผมความสามารถของคู่ต่อสู้ ซึ่งเขาก็เลยได้ใช้วาจาคำสาปมาแล้ว แต่คิดว่าน่าจะใช้กับสุคุนะไม่ได้ผลนะครับผมซึ่งในการต่อสู้สุคุนะเนี่ยคิดว่าตัวของยูตะเนี่ยควรจะใช้เทคนิคที่ก๊อปปี้นะครับผมพลังคุณไสยของมโหรากามากกว่านะครับซึ่งหลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยพี่ทำไมไม่ก๊อปปี้พลังของสุคุนะไอฮาจิแล้วก็ไคล่ะซึ่งถ้าไอก๊อปปี้พลังของสุคุนะเนี่ยมันเป็นเจ้าของพลังใช่ไหมมันก็จะรับมือกับตัวของพลังมันเองเนี่ยได้อยู่แล้วนะครับบวกกับมันเคยสู้กับมโหรากามาด้วย ซึ่งมันก็อาจจะรับมือได้นะครับผมกับพลังของตัวเอง ดังนั้นเนี่ยคือยูตะเนี่ยควรต้องรอสักนิดหนึ่งให้สุคุนะเนี่ยใช้พลังของมโหรากาออกมา หรือว่าเรียกมโหรากาออกมานะครับผมและตัวยูตะเนี่ยก็ก๊อปปี้นะครับเทคนิคคำสาปของมโหรากา ก็คือการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์นะครับผมทุกปรากฏการณ์นะครับผมการออกที่หลังอันแข็งแกร่งนะครับผมของหมัดแมลงนั่นเองนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าคือตัวของมโหรากาต้องอธิบายแบบนี้ก่อนนะครับว่าความสามารถนี่ค่อนข้างที่จะโกงเล็กน้อยนะครับผมถึงปานกลางหรืออาจจะถึงมากเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งมันเป็นความสามารถของการออกที่หลังนะครับถ้าจะเอาเข้าใจแบบง่ายๆนะเด็กก็เข้าใจได้คือมโหฬารการเนี่ยหนึ่งคือถ้าสู้กับมันเนี่ยมันจะใช้การต่อสู้แบบเบสิกก่อน คือจะใช้ดาบตรงมือใช่ไหมที่เป็นดาบที่มีพลังงานด้านบวกเนี่ยเคลือบอยู่นะครับถ้าฟันโดนเนี่ยถ้าเป็นวิญญาณคำสาปปกติงอกง่อยเนี่ยก็อาจจะสลายหายไปเลยก็ได้นะครับแต่ระดับสุคุนะเนี่ยก็เป็นได้แค่แผลนะครับผมซึ่งถ้ามันโจมตีไปแบบนี้แล้วมันเนี่ยไม่เกิดผลที่ดีนะครับแน่นอนนะครับศัตรูเนี่ยก็จะต้องโจมตีกลับใช่ไหมซึ่งมันก็จะได้รับบาดแผลพอได้รับบาดแผลไอ้กงล้อที่อยู่บนหัวด้านหลังของมันเนี่ยก็จะหมุนนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าการโจมตีของมันครั้งต่อไปเนี่ยก็จะเปลี่ยนนะครับผมแบบว่าเฮ้ยอันนี้ไม่ดีนะเปลี่ยนนะครับแล้วก็จะรู้นะครับความสามารถของศัตรูด้วยนะครับแล้วก็ป้องกันได้นะครับแล้วก็จะรู้วิธีการโจมตีที่มันรุนแรงกว่าเดิมนะครับเหมือนตอนที่สุคุนะสู้เนี่ยสุคุนะเขาก็จะงงอยู่ช่วงหนึ่งนะครับช่วงที่2ที่ตัวของมโหฬารการเนี่ยโจมตีเขาคืนนะครับซึ่งช่วงนั้นเนี่ยสุคุนะเนี่ยมีการอธิบายออกมาแบบชัดเจนเลยนะครับว่ารอบที่2เนี่ยมโหฬารการเนี่ยไม่ได้ตัดสินใจที่จะโจมตีเขาด้วยดาบนะครับที่มีพลังงานด้านบวกอย่างเดียวแล้วนะครับผมซึ่งเขาเปลี่ยนนะครับจากการใช้ดาบพลังงานด้านบวกมาโจมตีนะครับเป็นการโจมตีครั้งที่2ที่มีพลังงานคำสาปแทนนะครับผมซึ่งมันแรงกว่าเดิมนะครับซึ่งแน่นอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเกิดหลังจากที่ไอ้กงล้อที่อยู่ด้านหลังนะครับของมโหฬารการเนี่ยหมุนนั่นเองซึ่งถ้าหากตัวของยูตะสามารถลอกเลียนแบบนะครับผมความสามารถนี้ของมโหฬากาได้เนี่ยก็จะทำให้การโจมตีของสุคุนะเนี่ยไร้ผลนะครับตราบใดเมื่อตัวของยูตะเนี่ยยังปรับตัวนะครับเข้าการโจมตีของสุคุนะได้นะครับแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าไอการโจมตีเนี้ยมันมีเงื่อนงำอยู่นะครับผมหรือว่ามีจุดอ่อนอยู่นั่นเองตรงที่ว่าสุคุนะเคยแสดงให้เราเห็นแล้ว ตรงที่เขาเนี่ยกางอาณาเขตใช่ไหมแล้วก็ใช้ฮาจิเนี่ยฟันอย่างต่อเนื่องนะครับจนมโหราการเนี่ยคือโดนฟันจนเละนะครับจนลงไปกองกับพื้นนะครับแล้วเขาก็เลยคิดว่าถ้าเขายังคงใช้ไคฟันต่อไปเนี่ยตัวของมโหรากาอาจจะฟื้นคืนชีพกลับมาได้อีกนะครับเขาจึงได้ใช้วิชาไฟที่เขาสู้กับโจโกะเนี่ยเอามายิงใส่มโหรากาแทนนะครับอันนี้เนี่ยคือจุดอ่อนแต่ไม่รู้ว่าด้วยการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยมโหรากามันจะจำไว้หรือเปล่านะครับแล้วจะบันทึกไว้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะซึ่งถ้ามันบันทึกไว้เนี่ยเท่ากับว่าตอนนี้สุคุนะเนี่ยคือโจมตียูตะไม่ได้ถ้ายูตะสามารถนะครับก๊อปปี้วิชาคุณไสยของมโหรากาได้พอฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเพื่อนๆส่วนใหญ่ที่เป็นแฟนของยูตะเนี่ยก็พอจะใจชื้นขึ้นมาบ้างว่าถ้ายูตะเล่นไพ่ตายแบบนี้เนี่ยก็อาจจะเอาชนะสุคุนะได้บ้างใช่ไหมครับผมแต่ในด้านการกลับกันนะครับสุคุนะเองเนี่ยก็ยังเหลือมุกหรือว่าเหลือเหลี่ยมที่พอจะเอาชนะยูตะได้เหมือนกันนะครับอันนี้เนี่ยคือเรางัดข้อดีข้อเสียออกมาพูดให้หมดเปลือกกันเลยดีกว่าซึ่งอย่างที่ผมบอกไปนะครับผมว่าสุคุนะเนี่ยเหลือมุกที่จะมาใช้เล่นงานกับตัวของยูตะได้ซึ่งนั่นก็คือมุกหน้าของเมกุมินั่นเองนะครับก็เพื่อนๆยังจำข้อดีไอเกี่ยวกับการที่ตัวของสุคุนะเนี่ยแซงเป็นเมกุมิได้หรือเปล่านะครับผมสุคุนะเนี่ยเคยทำแบบนี้แล้วแล้วก็ทำให้ตัวของฮานะคุรุสึหรือว่านางฟ้าเนี่ยคือแบบว่ายังไงอะเขวมาแล้วนะครับแล้วก็ทำให้กำจัดตัวของฮานะได้นะครับผมซึ่งทำให้ตรงนี้เนี่ยทำให้นะตอนนี้ยังไม่รู้เลยนะว่าฮานะเนี่ยเป็นยังไงบ้างซึ่งจำได้ว่าตัวของยูตะแล้วก็เมกุมิเนี่ยเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันในโรงเรียนนะครับผมและดูเหมือนว่าเมกุมิเองเนี่ยจะมีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับผมต่อตัวของยูตะด้วยนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยให้ความเคารพยูตะนะครับอย่างที่เขาพูดกับตัวของโนบาระซึ่งถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยสุคุนะเอาไอ้สายสัมพันธ์พวกนี้เนี่ยมาเล่นแง่กับยูตะได้นะครับซึ่งพอนึกถึงยูตะแล้วนะครับยูตะก็ไม่ได้เป็นคนโหดเหี้ยมนะครับผมเหมือนโกโจซะด้วยนะครับผมที่ว่าต่อให้จะเป็นลูกศิษย์ตัวเองนะครับแต่ถ้าถูกตัวของสุคุนะครอบครองเนี่ยโกโจสามารถฆ่าได้แบบสบายๆเลยใช่ไหมแต่ตัวของยูตะเนี่ยอาจจะมีลังเลนิดนึงนะครับผมคือเขาไม่ได้แบบว่าเย็นชาพอที่จะฆ่ารุ่นน้องของเขาได้แบบว่าโหดเหี้ยมเหมือนกับโกโจนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถเอามาเล่นแง่ได้ แล้วเราเนี่ยก็จะมาถึงบทสรุปนะครับผมจะสรุปในแง่ของยูตะที่มีโอกาสแพ้สุคุนะก่อนเลยนะครับผมจากคำกล่าวของอูโระเนี่ยก็มีความเป็นไปได้คือแบบว่า 90% นะครับเพราะว่าสุคุนะเนี่ยอยู่เหนือกว่าผู้ใช้คุณไสยหรือว่าวิญญาณคำสาปแล้วก็เรียกว่าเป็นภัยพิบัติระดับย่อมๆได้เลยนะครับผมสำหรับสุคุนะในแง่มุมของอูโระนะซึ่งอูโระเองเนี่ยก็เป็นคู่ต่อสู้ที่รับมือได้ยากสำหรับยูตะเช่นเดียวกันซึ่งมันแตกต่างจากยูตะนะครับผมที่เขาเองเนี่ยยังคงแบบว่าอยู่ในระดับอูโระอยู่นะครับผมคืออูโระก็ไม่ได้กลัวยูตะอะไรมากขนาดนั้นถ้าไปเปรียบกับสุคุนะนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นข้อยืนยันอย่างชัดเจนว่าสุคุนะเนี่ยสามารถเอาชนะยูตะได้นะครับผมและสุคุนะเองก็เป็นคนที่ไม่ได้สนใจใครด้วยนะครับผมส่วนยูตะเนี่ยยังมีความเป็นห่วงเป็นใยนะครับคนรอบตัวหรือชาวบ้านนะครับหรือว่ารุ่นน้องที่โกโจฝากเอาไว้ ซึ่งตรงนี้แหละมันคือความแตกต่างระหว่างความแข็งแกร่งระหว่างยูตะแล้วก็สุคุนะนะครับผมซึ่งถ้ายูตะไม่แคร์คนอื่นแบบว่าใครจะตายช่างมันกูจัดการสุคุนะก่อนอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่จะชนะได้นะครับผมซึ่งกลับมาที่ฝั่งของยูตะที่จะมีโอกาสชนะเนี่ยก็มีนะครับแต่อย่างที่บอกไปว่ามันมีโอกาสเพียงเล็กน้อยนะครับแล้วก็เป็นเล่ห์เหลี่ยมที่ยูตะเนี่ยจะต้องรอนะครับในการที่จะก๊อปปี้พลังของมโหรากาเท่านั้นเลยนะครับถึงจะเอาชนะตัวของสุคุนะได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามันเป็นความเสี่ยงมากต่อยูตะนะครับเพราะว่าถ้าเปิดใช้ตัวของริกะเนี่ยก็อยู่แค่ 5 นาทีใช่ไหมกว่าจะรอตัวของสุคุนะเรียกมโหรากาออกมาอีกนะครับซึ่งเวลาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับองค์ประกอบโดยรวมเนี่ยมันทำให้ตัวของยูตะเนี่ยมีความเสียเปรียบมากกว่านะครับแต่ถ้าพลิกเกมนะครับผมลอกเลียนแบบพลังของมโหรากาได้เนี่ยโอกาสที่จะชนะเนี่ยก็สูงอยู่นะครับผมแล้วก็มีความสำเร็จที่จะจัดการสุคุนะได้บ้างนะครับผมอาจจะมีสัก 20% หรือว่า 50% นะครับผมอะไรประมาณนี้สำหรับตัวผมนะที่ผมมองว่าถ้ายูตะก๊อปปี้นะครับพลังของมโหรากาได้ แต่ถ้าก๊อปปี้ไม่ได้เนี่ยในมุมมองผมมองว่ายังคงห่างไกลนะครับกับราชาวิญญาณคำสาปอย่างเรียวเมงสุคุนะมากนะครับผมสำหรับตัวของผมที่มองในมุมของทั้งคู่นะครับผมเพื่อนๆคิดยังไงนะครับเกี่ยวกับทั้งสองคนนี้ที่ในอนาคตเนี่ยมีโอกาสจะได้เจอกันค่อนข้างที่จะสูง เพราะว่าอยู่ในอาณานิคมเดียวกันแล้วนะครับผมก็มีโอกาสค่อนข้างที่จะแบบว่าเจอกันได้นะครับซึ่งเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคิดเห็นยังไงนะครับเกี่ยวกับพลังของทั้งคู่ณปัจจุบันนะครับว่าใครแข็งแกร่งกว่าใครและถ้าสู้กันเนี่ยใครจะชนะก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันละกันนะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยจะมีประมาณเท่านี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดสื่อสารผิดยังไงเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปเว้ย